ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำสีผมนะครับ ครับเรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้มาดูเทคนิคมาดูการทำงาน มาดูลักษณะของงาน change color หรืองานทำสีผมนะในกึ่งของแฟชั่นนะครับ วันนี้อ๊อดนะครับ hair color หรือเป็น hair professional ยี่สิบห้า เฉดสีนะครับที่มีลักษณะของสีที่กึ่งลักษณะของความสวยงาม เพื่อนน้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับการทำงานในกึ่งของแฟชั่นมีความหลากหลายนะครับ เทคนิคหรือการทำงานก็อาจจะมีลักษณะของความแตกต่างกัน อันนี้ก็คือการทำงานหรือการวางรูปแบบของดีไซน์หรือการออกแบบในกึ่งลักษณะของ hair หรือเป็น hair professional นะครับออสมีโอกาสดีกว่านะครับไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศส เราเอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบนะครับหรือสายงานของงาน change color ตลอดจนถึงงานทำสีหรือกึ่งลักษณะของเคมีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการเรียนรู้หรือการเอาแขนงของสายวิชามาเผยแพร่มาแชร์นะครับสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ กดรูปหัวใจ งานทำเคมีหรือการออกแบบหรือการดีไซน์ ตอนนี้นะครับการทำงานไปกึ่งของมิติ ความหมายบางทีหัวเดียวนะครับมีห้าหกสี่นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นการลักษณะของการเรียนรู้ หรือเอาแขนงในกึ่งของเขาเรียกว่าเป็นสายรุ้งนะ <laughs> มีความแตกต่างกันออกมา อันนี้ต้องยอมนะครับว่ายุคอดีตนะครับ หรือปัจจุบันนะครับมีความแตกต่างกัน อดีตถ้าเราทำสีผมเนี่ยอาจจะมีแค่หนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ก็อาจจะไล่ไปถึงห้าหกสีแล้วครับ บางครั้งสีออกมานะครับสะบัดออกมาเป็นช่อนะครับเป็นชั้นนะครับ หรือเป็นลายเป็นแนว หรือลักษณะของ step ชั้นออกมากึ่งลักษณะของความสวยงามมาก อันนี้เป็นเทคนิคล้วนๆเลยนะครับ บางครั้งต้องยอมนะครับกึ่งของแฟชั่นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความหมายก็คือเขามีการวิวัฒนานะครับ หรือการทำงานนะครับที่แยกแยะกันออกไปนะครับ ความหมายก็คือการที่เราดีไซน์นะครับ อาจจะอยู่กับนิ่งอยู่กับที่นะครับ แต่โลกนะครับมีการหมุนเวียนมีการเปลี่ยนไปนะครับ ตัวเราเป็นช่างหรือเป็น artist นะครับ หรือเป็นดีไซเนอร์หรือเป็นศิลปินนะครับ เราควรจะต้องตาม หรือการนะครับเรียนหรือแบบนะครับ ตลอดจนถึงที่มีความรู้อาจจะเขาเรียกว่าแขนงของสายวิชาชีพ หรือสายเราเนี่ยเราอาจทะยานนะครับหรือพุ่งออกไป อย่างที่ออสนะครับมีโอกาสนะครับไป ศึกษานะครับไปเรียนรู้ตลอดจนถึงงานแข่งผมนะครับชิงแชมป์ผมโลกที่นะครับ <coughs> เมืองคานนะครับหรือเป็นคานแนวที่ฝรั่งเศสตอนนั้นศิลปินหรือ artist แต่ละสิมุมโลกนะครับเขามาแข่งกันเลยนะครับเขาเอาแนวของอวองการ์ดความหมายของออสก็คืออวองการ์ดทุกท่านที่มีกึ่งของเคมีหรือมีสีผมอย่างที่เกิดแล้วว่าอาจจะเป็นห้าสีสิบสีนะครับหรือยี่สิบสีอะไรก็แล้วแต่มาเรียงชั้นหรือวางเป็น step บางท่านก็ทำกึ่งของพีระมิดนะครับทำเป็นหนามบางท่านก็ทำเป็นหางปลาหรือปีกเครื่องบินบางท่านเป็นกึ่งลักษณะของโมฮอคนะครับตลอดจนถึงการตั้งเป็นลักษณะของฉากหรือเป็นไหนะครับหรือเป็นเนียมนะครับหรือเป็นลักษณะของนะครับเป็นลักษณะของหางปลาอันนี้ก็คือความหลากหลายของศิลปินนะครับต้องยอมนะครับว่าเด็กนะครับหรือลักษณะของการวิวัฒนาการของช่างรุ่นใหม่นะครับอันนี้เขามีความล้ำนะครับหรือมีความก้าวหน้ามากบางครั้งเราต้องยอมความจริงว่าขนาดนะครับเรามีโอกาสนะครับหรือมีโอกาสสอนหรือมีโอกาสเรียนรู้มาหลายๆปีแต่บางครั้งเราก็ต้องยอมเขาว่าเขามีทักษะนะครับหรือการทำงานหรือแนวทางของเขาเนี่ยสูงนะครับอันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าเราอายุมากกว่าจริงนะครับเราควรจะต้องเก่งกว่าอันนี้ต้องยอมนะครับนะเราต้องยอมความจริงว่าเออเขาเป็นเด็กรุ่นหลังแต่ความสามารถ นะครับการดีไซน์หรือการออกแบบหรือการเอาแนวของอวงกาศเนี่ยมันเป็นการล้ำนะครับหรือออกมาแต่ยุคนะครับปัจจุบันที่ออสเกิดแล้วนะครับตอนนี้มาใช้กันเต็มเลยนะครับนะสมัยก่อนนะครับใครทำออกมาโอ้โหกลายเป็นของแปลกนะครับจากที่เราไปแข่งไปโชว์นะครับหรือไปเรียนรู้นะครับในแขนงของอวกาศแต่ผ่านมาหลายปีมากนะครับนะแนวที่เราเห็นนะครับก็ออกมาได้เห็นชัดเช่นเดียวกับแนว hair whorl นะครับความหมายของผมก็คือการที่หวีเป็นเส้นนะครับหรือเป็นร่องหรือเป็นลายหรือแนวหรือเป็นเส้นของนะครับเส้นผมออกมาอันนี้นะครับออกมาแรกๆก็คือความตกใจว่าเอ๊ะทำได้อย่างไรนะครับทำได้อย่างไรความหมายของออสก็คือการที่เขาทำได้อย่างไรเส้นผมที่เขาสามารถที่จะเรียงหรือหวีลักษณะของเส้นผมออกมาเรียงได้สวยนะครับนะแต่ณปัจจุบันนะครับคนเด็กรุ่นใหม่หรือนะครับศิลปินนะครับหรือช่างของผมไทยเนี่ยก็ทำออกมาออกมาได้สวยนะครับแต่ต้องยอมรับความจริงอันนี้ให้คะแนนจริงๆนะครับว่ายังไม่ได้ถึงของเขานะครับนะเพราะการเรียงเส้นของเขาเนี่ยเขามีความหวานกว่าของเราของเราเนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยเหมือนเหมือนกับเราไปตัดของเส้นมันด้วน พอหวีปั๊บเส้นผมมันจะแข็งออกมา งานงานลายงานผิวของเส้นผมเนี่ยยังออกมาไม่หวานเพียงพอ ส่วนนะครับสีเหมือนกัน การลงระดับของสีเนี่ยเราลงสีจริงแต่สีมันเหมือนกับแข็งออกมาเป็นเป็ดปึกๆแน่นปึ๊กเลยนะครับนะเหมือนก็อยู่ทน แต่ของเขามีลักษณะของความผิวหวาน หรือลดหลั่นของ step ของสี ความหมายก็คือจากหนักไปหาเบา ไล่ชั้นหรือไล่สีออกมา อันนี้ก็คือเป็นความ soft หรือลักษณะของความสวยงาม ครับนะครับ ถือว่าอ๊อดเป็นครูคนหนึ่งนะครับ อย่านะครับถือโทษโกรธกัน อาศัยประสบการณ์จากชีวิตที่เราผ่านนะครับ หรือเจอมาเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ตรงไหนนะครับที่ไม่ดีนะครับ เรามีการติ หรือตรงนี้นะครับท่านจะได้ไปแก้ไขว่าผมที่ท่านทำแล้วปลายเนี่ยไม่ควรจะต้องแข็งขนาดนั้น สีเช่นเดียวกันนะครับ สีไม่ควรจะตึกนะครับ หรือหนักเป็นลักษณะของสีเป็นแท่งเดียว ควรจะต้องรันชั้นหรือรัน หรือให้มันมีความ soft ผิวออกมา อันนี้ก็คือนะครับว่าเป็นเป็น step หรือการทำงานงานในแนวของอวงการความผิวความหวาน หรือความช้อยเนี่ยอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับนะนะครับ ลองลองศึกษาเราพัฒนาดูนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิต ดิชพักดีนะครับ หรือเป็น KTO Academy เอาเก็บความรู้นะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอาสายงานในกึ่งของ color หรือสีผมนะครับ มาแบ่งปันมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หรือศึกษาหรือพัฒนา อย่าลืมนะครับ สี่ ช่องทาง <coughs> TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ TikTok เพียงท่าน add เอกม S O M J I T อ๊อดสมจิตนะครับ หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีเสียค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นในและต่างประเทศที่อ๊อดไปศึกษาอังกฤษอเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลีนะครับอ๊อดเคยไปแข่งที่รอสเตอร์ดัมนะครับ หรือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ หรือเป็นเฮลซิงกิฟินแลนด์นะครับ ตลอดจนถึงเวโรนาที่อิตาลี หรือนะครับเมืองครานหรือคาเนลที่ฝรั่งเศส ตลอดจนถึงนะครับ <coughs> อิตาลีนะครับที่เวโรนา อันนี้ก็คือแนวทางหรือการทำงานส่วนนะครับประสบการณ์ก็คือการศึกษาดีกว่านะครับ หรือไฟฟ้าหรือเอาหลักการตรงนี้ออกมา เราได้มีโอกาสนะครับถึงมาเล่าสู่ หรือมาคุยนะครับ หรือมาแบ่งปัน หรือมาแชร์สายวิชา อย่าถือว่าเราเก่งนะครับ ไม่ใช่เป็นคนเก่ง แต่มีประสบการณ์นะครับ ต้องยอมนะครับว่าคนเก่งเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ อันนี้เรายอมรับความเป็นจริง เขามีการช่างนะครับเทรนเนอร์นะครับ ก่อนที่จะแข่งเนี่ยสี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีงานแข่งโอลิมปิกก็ดีนะครับ หรือเป็นงานแข่ง world แข่งโลก สี่ปีเนี่ยนะครับเขาจ้างนะครับชาวฝรั่งเศสหรือเป็นชาวเยอรมันนะครับเป็นทีมนะครับ มา train เลยนะครับ สี่ปีนี้คุณไม่ต้องลุกไปไหนเลย มา train เป็นสไตล์การหวีของเขาเนี่ยจะเรียงเส้นหรือการจับเส้นออกมา ปลายเปยเนี่ยออกมาได้ผิวหวาน บางทีนางแบบ ห้า หรือ แปด หรือ สิบ คนเนี่ยยืนเป็นตุ๊กตานะครับ เป็น pattern ตัวเดียวกันเลยนะครับ ออกมาได้สวย อันนี้แน่นอนครับ อย่าง Japanese หรือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเหมาลำมาเลยนะครับ สี่ร้อย คนนะครับนะเป็นทีมนักแข่งออกมาโชว์บนเวที ยืนเป็นหน้ากระดานออกมาว้าว อะไรที่มันสวยสูงสุดจริงๆนะครับ ต้องยอมรับนะครับ ถ้าเรามีโอกาสเป็นลักษณะของ world หรือเป็นแนวแนวของอวกาศเนี่ย เราจะมองเหมือนกับทะลุมิติ <laughs> มองเหมือนโลกกว้างๆ ให้เราเห็นว่าอะไรที่มันอยู่ผ่านสายตาเราเนี่ย เราถือว่าเรามาเล่าดีกว่านะครับ แล้วออสยังมีทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จนะครับ ชนะเลิศนะครับ หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรี เป็นตัวแทนไปแข่งที่โวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงานมาเผยแพร่มาแชร์นะครับทางสี่ช่องทาง เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อี พี ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าตอนแล้วนะครับ ศึกษานะครับหรือพัฒนาหรือเอาแนวทาง หรือเอาหลักการได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ